ตอนนี้เนาะเป็นกำลัง อมน้ำเนาะไผสิ ทนได้กว่ากันไผสิอดคำได้เนาะต้องเดียวมึงหนากันด้วยเฮ็ดจะได้เพิ่นหนากันบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องปิด ปิดหน้าตะของเออ บ่ต้องปิดหน้าตะของเดียวมากล่องเออ ตอนนี้เนาะ เออ บางคนหัวเนี่ยตัวแตกเนาะ
ไข่ควรจะแตก ไอ้บ้าน หายใจเรา
ไปหน่อยทนหน่อยเนาะ แล้วกูกี่คนไปแล้วพี่น้องไปเดี๋ยวเพื่อนนึงไปเดี๋ยวเพื่อนนึงเอาไปอีกไปอีกคนสุดท้ายสุดเนาะเอาไปเดี๋ยวเพื่อนนึงเนาะ ไปอมใน สูงสุดเนาะ
ไอ้เหมือนนั่งก็ทำเกินน้ำเน่นได้ทันเลย
คนหนึ่งไปแล้วเนาะ ว่าเกินออกไป คนนี้ก็งามอยู่แล้วก็งามอยู่อยู่ยังไม่คง เก็บเจ็ดไว้ ไปแล้วสอง สองคนไปแล้วมัน
มาหยอกแม่มาเผื่ออัน
เอาให้ได้คนไปเนาะอืม คนนี้คือสาว
แดง
ทำสาวแดงเนาะเออ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นมักผู้บ่าวบ้านเหนือบ่แม่นบ่ แม่นจริงบ่แม่น ไปแล้วต่อที่สามไปแล้วไปแล้ว ยังสองคนยังสองคนเลยเนาะเออไปอีกคนจะถ่ายสุด
มาวันเหนื่อย แต่อย่าพออม
เอาเหตุอะไรจะให้ต้องคนเป็นหัวอะไรเอา จะให้วิธีทางเปล่า จะสิว่าจะได้
ไปใต้ไปใต้
พี่เพ
พาแซ่บ
เออได้เธอก็ดับกีสึงกระเทยดักอ่อนกีกับนวล
เล่นเป็นไรฮะจะปวด
เออ
เออ เอา มาเอาเผื่อไว้แดมนี่นะที
ถือว่าผู้ชนะก็คือได้แก่สาวตายเนาะโอ้ชนะแล้ว โอ้ชนะแล้วเอาเอาอีกรอบซองเนาะท่านผู้ชม ถือว่าอมน้ำเนาะ ไปสิอดว่าอดคำเลยเนาะ อ่า คนอดคำอย่างก็ถือว่าเก่งสุดเลยเนาะ อ่า ผู้นี้ก็คือสาวกุ๊กกิ๊กเนาะ อันนี้คือสาวตาย แต่ละคนนี่เพิ่นอมหนำไปในปากเนาะเออว่าไผสิ อดหัวอดคำไหนเนาะ อืม จะจะเอามือบ่เอามือบังไว้ด้วยบ่ต้องกลัวเพียงเอามือบังไว้เนาะบ่ต้องเอามือบังไว้แบบ บ่ต้องเอามือแบบบังไว้เด้อเอามือลง เออ เอามือลงบ่ต้องเอามือบังไว้บ่บ่ต้องเอามือบังหน้าไว้ นี่บ่ บ่ต้องเอามือบังหน้าไว้เนาะ เออ เจ๊บ่ต้องบังคือเด้อจะต้อง จะต้องบังไว้บ่ต้องบังไว้ แล้วก็งามอยู่เนาะ แต่ว่า เราอกหักจากผู้สาวผู้บ่าวน้ำอ่อนเนาะ ยังหัว โอเคจะหัวอะไรนะจะเพิ่นอาจจะเก่งเนาะ อืม ได้ยินข่าวว่าเจ้าอย่าบังเอามือออกทีนะ เอามือออก อันนี้คือสาวกุกกิ๊กเด้อเป็นสาวกุกกัก สาวกุกกักโอ้สาวกุกกิ๊กโอ้สาวกุกกัก แต่ละคน จะบอกอิหยังเนาะอื้ออื้ออื้อ แต่ละคนบ่ยอมไผเนาะแต่ละคนบ่ยอมไผเนาะ บ่มีไผยอมไผเลย บ่ยอมไผเลย บางคนนี่ กลืนลงเลยเนาะบางคนก็หัวใส่หัวว่าหัวจะว่าตดแตกท่านผู้ชมก็มี <laughs> มุกนี่ใส่บ่ได้ท่านผู้ชมใส่บ่ได้มุกนี่เนาะ ได้ยินข่าวว่าเจ้า <laughs> เอาไปแล้วคนนึงเนาะ สมัครหนักไหมเนาะ จะต้องเรียกบังกล่องที่ละ
ตัวอย่างเราเห็นหน้าพานเบรกก่อนตับได้ก็ละแผลเลย
ว่าต้องอายกล่องได้ไป สาวตายได้ยินข่าวว่า มักผู้บ่าวบ้านใต้เนาะ ผู้บ่าวบ้านใต้หล่อหล่อ แต่ว่าเขาบ่มักเพิ่นซ้ำโอ๊ยอกหัก เอาหมดน้ำหมดแล้วจ้ะ
สาวกี้ทำงานแต่งหน้าเด้อสาวกี้เอาบ่ได้ดอกแต่งหน้าไปดองเนาะ สาวกี้แต่งหน้าทือเดียวไปดองหันสาวกี้เอาบ่แพงดอกคือคนอื่นห้าแสนสาวกี้เอา ใครมีงานดองหันมาจ้างสาวกี้โรดเด้อ สาวกี้แต่งหน้าให้งามๆ
ไปแล้ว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 
ใครแต่งแต่งสิแต่งงานหันมาจ้างสาวกี้แต่งหน้าให้โรดเด้อ สาวกี้แต่งหน้างามได้ สาวกี้เอาบ่แพงเด้อสาวกี้ห้าแสนสาวกี้ไปแต่งหน้าหอเดือนจะสาวเลยเนาะ
จะเฮ็ดให้กันหรือว่าจะเฮ็ดจะได้กันว่าได เอาไปเรียกกันเลย อย่าบังที่มืออย่าบังที่ละ บ่ต้องบังเอ้า ผิดกติกาเด้ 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 จะได้เคยยิ้มได้เป็นหัวนะเสมอเสมอเสมอมือเด้อมือเด้อ น่ะกดคำเลยนะ นะหนึ่งสองสามนี่หัวหัวเด้อหัวเด้อหัวเด้อ นั่นนั่นนั่น อันนี้สาวน้อยๆเนาะ
อืม อืม อืม
สาวลินเนาะเออสาวลิน สาวลินเพิ่นก็ หน้าเพิ่นก็ใสอยู่ในกล่องนะงามงามเลยเออบ่มีสิวไหลสิวนะ เออ ยิ้มก็งามแต่ว่าเพิ่นน่ะ ยิ้มก็งามแต่เสียดายแล้ว แขวบ้องเนาะ แขวบ้องแม่นบ่ แก้มบ้องเว้ยแก้มบ้อง แก้มว่องเนาะ เออ กำลังเป็นซิวขึ้นสาว เป็นซิวขึ้นสาว อันนี้สาวกุ๊กกิ๊กเนาะ เออกินน้ำแล้วกินเลยนะ กินเดี๋ยวเนาะ อันนี้คือสาวตายเนาะ ต่างใครก็ต่างบ่ยอมกันท่านผู้ชม บ่ยอมกันเลย
ถ่ายด้วยที่หูกี แต่งตัวนะ
กินน้ำได้เสือมันจะอิ่มน้ำเลย เจ้าก็งามมันเนาะ เอาลบกล่องก็ บ่หัวที่ประจำหัวแต่ว่าไปกันหัวพอดีโอ้ยน้ำมืดเด้อ อันนี้พี่กติกาเลยนะ กติกาแล้วนี่
ไปกินรุ่นใหญ่ใช่ใหญ่แต่มาเลยพัดเลยจะปัดแค่กล่องเลย ไอ้ใต้
อืม
โอ้ยตายทำไมก็โลดลั่นเนาะจะทำอะไร เออ ยิ้มหน้าทำกับแอมนิดนะเนาะ เออไอ้ใต้ยิ้มไอ้ใต้ เออ
ไปบ่เชื่อ ไปบ่เชื่อก็บ่เชื่อ บ่สิบ่หัวบ่เชื่อบ่สิบ่หัว หนักแล้ว
โอ้โห
ก็บ่เชื่อว่าตายสิบ่หัว ก็บ่เชื่อสิบ่หัว
ได้ เออยิ้ม
ถึงnó khổ đặc con mẹ cũng phải cho hùng.
ไปแล้วไปแล้ว
ขอถ่ายรูปเลยเด้อ ไม่ได้ ไม่ได้ โคตรหลับเนาะ เสียมันจะดีเนาะ
หนึ่งสองสาม
ได้
Tây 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 tây.
พอดีบ่ อ่าต่างคนต่างบ่ยอมกันนะคือว่า เออ
ใจนะลูก
อืมอืม
สวัสดีท่านผู้ชม
อืมอืม อืม อืม เฮ้ยเอ็มนี่
เออกันเต๋อ
โอ้
ตอนนี้ ทีมงานกำลังอมน้ำ
กูเก่งเนี่ยกูเบิร์ด
<laughs> มันก็หากันที่
กูกิ๊กด้วยกูว่าผมเป็นนักอื่น แต่ว่าสิบหัว
อื่นน้ำได้บ่ เอาก็อย่าอย่าพ้นถิ่มด้วยนะ พูดด้วยกันนะ พูดเสนากันโลดพูดได้ปะ
ไอ้ใต้ก็ตัวโต
พูดเสนากันโลดมันจะมันจะก็จะ พูดเสนากันโลด โอ้ยได้แล้ว
เอาละเจ็บ